สวัสดีครับก็ พบกับผมนะครับกับเกม Marvel Snap นะฮะตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่า ติดเกมนี้งอมแงมครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมี deck มาแนะนำนะครับผมเป็น deck กาแลคตัสของผมนะฮะก็คือ เป็น deck ที่ค่อนข้างจะ ปั่นป่วนพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู deck list ก่อนเลยนะครับผมนะ deck list กาแลคตัสผมก็จะประมาณนี้นะครับผมใส่โนวามานะฮะ key หลักๆของ deck นี้อย่างนี้ดีกว่า key หลักๆก็คือเนี่ยมันคือ deck กาแลคตัสแหละเนาะก็คือตัวเนี้ยกาแลคตัสนะครับผมก็คือสรรพคุณของมันเนี่ยต้องเป็นใบเดียวด้วยนะใบเดียวในพื้นที่นั้นก็คือก่อนหน้านี้ต้องไม่มีใบอะไรลงมาแล้วเราลงกาแลคตัสมันจะทำลายพื้นที่อื่นทั้งหมดเหลือแค่ช่องนั้นช่องเดียวนะครับผมนะ ทีนี้แต่กาแลคตัสถามว่า เอ้ยมันทำไมมันขี้โกงจังทำไมมันทำลายที่อื่นแล้วมันเหลือช่องเดียวแต่คือปัญหาคือมันลงตัวอื่นก่อนไม่ได้และพลังโจมตีของมัน pure ๆก็คือแค่2นะครับผมนะก็คือ เนี่ยแค่2เนี่ยก็คือยากแล้วที่จะไปสู้ถ้าเกิดเลนตรงข้าม มัน มีการ์ดอื่นๆของคู่แข่งนะฮะอยู่เยอะนะครับผมก็เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่าทำไงจะให้กาแลคตัสเราเก่งนะครับผมอีกใบหนึ่งที่เป็น key ของ deck นี้นะครับผมนี่เลย ฮอปกอบบินนะครับผมนะก็คืออย่างที่บอกอันนี้เอาไว้ลงในเลนที่เราคิดว่าเราจะลงกาแลคตัสนะฮะให้มันลงไปฝั่งตรงข้ามอย่างนี้แม่ง-8แล้ว นะครับผมส่วนอีกใบหนึ่ง ใบนี้กรีนกอบบินนะครับผมสรรพคุณเหมือนกันเลยก็คือโยนไปฝั่งตรงข้าม-3นะครับผมถ้าเกิดสามารถไปได้ทั้งกรีนกอบบินนะฮะไปได้ทั้งฮอปกอบบินนะก็คือเท่ากับว่า-11ตอนนั้นในเลนนั้น-11แล้วนะครับผมทำให้กาแลคตัสเราเนี่ยมีโอกาสที่จะยืน1อยู่เหมือนกันนะฮะ ทีนี้อีกใบหนึ่งที่เป็น key นะครับผมถ้าเกิดแบบว่า5ใบเนี่ยขึ้นมามือมาเลยเนี่ยยังไงก็ win นะฮะวูล์ฟเวอรีน นะครับผมวูล์ฟเวอรีนใบนี้คือเดี๋ยวเราเอาไปลงช่องอื่น ก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพอกาแลคตัสลงมาแล้วมันทำลายพื้นที่อื่นพอวูล์ฟเวอรีนมันตายมันจะมาอยู่ช่องเดียวกับกาแลคตัสนะครับผมทำให้พลังโจมตีบวกไปอีก3นะฮะ แล้วก็สุดท้ายใบนี้ก็สำคัญครับผมโนวาครับผมอย่างน้อยๆถ้าเกิดมีวูล์ฟเวอรีนแล้วมีโนวานะครับผม ก็คือพอพื้นที่อื่นมันแตกเนาะโนวาระเบิดบวกให้อีก1ครับผมเท่ากับว่าเลนเนี้ยกาแลคตัสจะมี2คะแนนนะ2 attack นะครับผมแล้วก็จะมีจากวูล์ฟเวอรีนอีก3เป็น5นะครับผมได้จากโนวาใบละ1ก็คือจะเป็น7แล้ว นะฮะแล้วฝั่งตรงข้ามก็โดนกรีนกอบบินกับฮอกกอบบินไปอีกนะครับยังไงก็ win นะฮะ โอเคนี่คือ deck กาแลคตัสของผมคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่น deck นี้กันนะครับผมว่าจะเล่นยังไงว่าโหดขนาดไหนนะฮะ มาเลย นะชื่อของผมในเกมอสุจินะครับผม มาว่ากาแลคตัสขึ้นมือใบแรกนะครับผมมีนายเคลียร์ด้วยนายเคลียร์เพิ่งถูก buff เข้ามาใหม่ครับผมโหดขึ้นตอนนี้ใส่เข้ามาแล้วนะครับผมบวกพลังโจมตี2นะฮะ ใช่ไหม2ไหม2อ่าฮะโอเค จัดนี่ไปก่อน โนวาครับผมทิ้งไว้ทิ้งขว้างไว้ก่อนนะฮะ มาลงมาไอซ์แมนให้ยาชีโดนโอ้รอดตัวครับผมอย่างน้อยโดนโอโคเย ไม่เป็นไรโอโคเยไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้จะปั๊มพลังให้ใบไหนแล้ว เดี๋ยวทิ้งขว้างไป เอาแดร์เดวิลดีกว่า ผมอยากรู้ว่าถ้าแดร์เดวิลทิ้งลงไป เนี่ยถ้ามันตายมันยังมีสรรพคุณอยู่ไหมเพราะว่ามันไม่ใช่เอฟเฟกต์ต่อเนื่อง หรืออะไรเงี้ยหรือว่ามันเป็นต่อเนื่องแต่ในการ์ดไม่ได้บอกผมไม่แน่ใจนะลองทิ้งไปดู อ้าวลบกันอย่างนี้ เจ็บปวดครับกาแลคตัสเหลือ1ยังไงดี turn 5การ์ดทุกใบต้องลงที่นี่แปลว่า อ่ะ ผมจะเล่นกาแลคตัสที่เลนขวานี่แหละ นะครับผมแต่ผมขอแค่กรีนกอบบินนะหรือไม่ก็ฮอปกอบบินมาก่อน เอาวูล์ฟเวอรีนทิ้งไปให้มันตายไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอานายเคลียร์เนี่ยบวกพลังให้กาแลคตัสครับ แต่ถ้าเกิดวูล์ฟเวอรีนผมตายแล้วเด้งไปทางขวานี่ผมก็เกมเหมือนกันนะ ก็แย่เหมือนกันเดี๋ยวรอดูก่อน รอลุ้นก่อน ถ้าออกขวาผมก็ยอมแพ้อ่ะ คิดช้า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 คาปูชิโน่ไม่ใช่นะฮะคนละเพลงฮะ อ้าวสตอม
Wind, aid my hand.
ขอบคุณครับอย่างน้อยวูล์ฟเวอรีนผมยังอยู่เลนนี้อยู่ มากาแลคตัสผมโจมตี3ว้าวกินกอบบินมาครับโคตรเป็นใจ นะขอฮอปกอบบินอีกใบหนึ่งมันจะ perfect ที่สุดใน combo นี้ให้ดูเลย อ่ะโอเค-3แล้วเลนนี้อุ้ยต่อ มา เอาละฝั่งนู้นกำลังฮึกเหิมครับผม งั้นอย่างน้อยเลนกลางมันคิดว่ามันอุ้ยฮอปกอบบิน อะไรจะ perfect ขนาดนี้อย่างกับจับวาง ไปบินไปลูกพ่อมา ขออย่างเดียวแม่งอย่าลง3ใบ นะฮะ ไป บินไม่บินบินไม่บิน นะฮะ คิดนานคิดนานอ้อลืมไปไอ้ Daredevil ที่ผมลงไปตอนแรกมันตายแปลว่า เอฟเฟกต์มันไม่เกิดผล นะฮะ แปลว่าต้องมี Daredevil บนสนามด้วยมันไม่ได้ทิ้งแค่สรรพคุณมันไว้อ้าวล็อกจอ วอฟเฮ้ย วู รอดไหมเนี่ย-1 Win แล้วครับ ปิดประตูตีแมวเลยรอบนี้นะฮะ ยังไงกาแลคตัสเราก็3นะฮะ บวกวูล์ฟเวอรีนเป็น6บวกโนวาเป็น8ครับผม ฝั่งตรงข้ามลบ1 win แล้วฮะ กด snap ได้อีกทีไหมเนี่ย ไป รอเลย อุ้ยมีค้อน มีค้อนแล้วไงต่อ มีค้อนแล้วไงต่อ โยเนียแล้วไงต่อ โอ้โห ด็อกเตอร์ดูม กะเอาแน่นๆเลย กะเอาแน่นๆเลย นี่กาแลคตัส โคตรสุด ไป ลาก่อน นะฮะ ลาเธอได้สักที ลาก่อนนะวูล์ฟเวอรีนมาครับผมนะพลังโจมตี8ได้จากโนวานะครับ มาใบละ1นะฮะ perfect ครับผม อ่ะ มาต่อกันดีกว่าครับผม ส่วนใหญ่ก็ควบคุมอยู่ มา เดี๋ยวรู้ควบคุมอยู่ไม่อยู่นะฮะ หลัง turn 3การ์ดทุกใบสลับฝั่ง อ่ะ โอเค ผมเล็งไว้เลย เนี่ย เลนซ้ายสุดนั่นแหละ นะฮะ Oscorp Tower เนี่ย จะเป็นที่ที่ผมลงกาแลคตัสครับผม นะ Oscorp Tower ด้วย มี Hobgoblin มี Green Goblin ด้วย โห นี่มันที่ของเราชัดๆ นะฮะ ไป โนวาโชว์เขาลูกพ่อ เฮ้ย โอ้ รอด ถ้ามันฉีดกาแลคตัสมานะ หรือฉีด Hobgoblin มานะ ยอมแพ้ นะฮะ อย่าคิดเยอะครับผม เกมนี้นะฮะ ยอมแพ้ได้ยอมครับ อย่าไปเสียเวลา มา โนวากับวูล์ฟเวอรีนมาคู่กันแล้วครับ ยังไงก็ win นะครับผม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ถ้ามันไม่ไปเติมซ้ายจนเต็มยังไงมันก็ไม่เติม เพราะว่ามันจะลงซ้ายหลังจาก turn 3แน่นอน นะฮะ มันคงไม่ยอมเสียการ์ดให้เรา นอกจากมันจะปล่อย Ironheart อะไรพวกนี้พวกโจมตีศูนย์มาให้เรา นะนั่นคือเราแย่ ได้บวก2มาด้วย อะไรจะ perfect ขนาดนี้ ไปวันด้า เปลี่ยนที่เด้ มันจะได้ไม่มีพลังโจมตี3ขึ้นไป โอ้ มี Daredevil ด้วย turn 3เนี่ย Daredevil มันจะเห็นเรา turn 5เนาะ โอเค Oscorp Tower สลับเรียบร้อยครับผม turn 4มา โอ้ว้าว Green Goblin perfect Daredevil ยังไม่เห็นแน่ ปล่อยไปกัน 1ตัวครับผม ระเบิดลูกเล็ก โคตรปั่นเลย Green Goblin จะอยู่คู่ Hobgoblin นะ ยังไงมันก็แบบกวนตีนเนี่ย นอกจากฝั่งตรงข้ามจะพลังโจมตีลด แล้วยังเสียพื้นที่อีก อ้าว แย่ละ จากที่ผมเล็งซ้ายไว้เกมเปลี่ยนแฮะ ต้องไปเล่นเลนขวาแล้ว เลนขวาได้เลนเดียวเท่านั้นแหละ มันคิดว่ามัน win ซ้ายแล้วถ้าผมลงขวา มันจะหนักมันจะไปเติมซ้ายกับกลางเชื่อผมมาถ้าเกิดมันเป็น Daredevil มันดูนะเห็นไหมมันจะไปเติมซ้ายกับกลางให้แข็ง อ่ะเอาฮอกก็บินเราไปแล้วมันจะเติมกลางให้ win กว่าเรามันจะเอากลางลงมาหนักๆทุกใบย้ายได้ turn 6แป๊บหนึ่งนะ อันนี้มันจะย้ายเปล่าวะ จัดไปกาแลคตัสลูกพ่ออย่างน้อยมีวูล์ฟเวอรีนกับโนวา เฮ้ย คิดอะไรอยู่ กะชนะเลนขวาว่างั้นไม่คิดว่าจะมีตัวอื่นที่พลังโจมตีหนักๆเลย มา วูล์ฟเวอรีนมาอยู่กับพ่อก่อน มา อีกใบเฮ้ยมีของกรีนกอบบินอ๋อกะมามุกนี้ เสียใจนะครับ2 กับ 5ยังไงก็ win ครับ สุดยอดกาแลคตัส กาแลคตัสโคตรขี้โกงนะฮะยืนหนึ่ง นะฮะอย่างสักครู่ครับผมเมื่อที่บอกนะฮะส่วนใบอื่นๆเนี่ยผมยังไม่ได้อธิบายมากนะครับผมแต่ว่ามันเป็นองค์ประกอบของ deck ที่ทุกใบจำเป็นนะครับผมอย่างโนวาเนี่ยก็คือใบหลักเนาะอย่างไอซ์แมนเนี่ยก็คือเอาไว้ ลดไฟตรงข้ามแหละแต่ผมพยายามจะลงให้มันอยู่ turn หลังๆนะฮะถ้ามันไม่มา สัก turn 1แล้วไม่มีโนวานะครับผมก็คือพยายามลงไว้สมมติเราลง turn 3 turn 4เงี้ยศัตรูมีพวกตัว cost 4 cost 5ที่เตรียมจะลง แต่มันโดนไปปุ๊บกลายเป็น cost 6เงี้ยแบบคือมันเกมเปลี่ยนได้นะครับผมไอซ์แมนเนี่ยสำคัญ Daredevil เนี่ย ถามว่ามีไหมมีแล้วดีแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้ามีแล้วมันจะมีประโยชน์มากนะครับผม โอโคเยนี่ก็หลักๆก็คือเอาไว้ตีบวกครับผมว่าให้ deck เนี่ยเอาไว้ให้กาแลคตัสเราแข็งแกร่งขึ้นแหละถ้าเกิดกาแลคตัสเรายังนอนอยู่ใน deck อยู่นะครับผมแล้วโอโคเยขึ้นมานะฮะโอเคสกาเลตวิทนะครับผมหรือแวนด้าเนี่ยก็จริงๆเอาไว้เปลี่ยนที่ หลอกแหละที่ไหนที่มันทำให้ศัตรูได้เปรียบเราเราเอาแวนด้าลงไปเปลี่ยนนะครับผมเราจะไม่ได้เปลี่ยนเพื่อให้เราได้เปรียบเพราะว่าส่วนใหญ่อะ deck กาแลคตัสไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ นะครับผมมันใช้ประโยชน์จากตัวของมันเอง pure ๆซะมากกว่า นะครับผมแล้วก็วูล์ฟเวอรีนเนี่ยอย่างที่รู้นะครับผมให้โดดมาช่วยนะครับผมกรีนกอบบินโดดไปฝั่งโน้นครับผมเอาไว้เล่นที่จะลงกาแลคตัสนาเคียเนี่ยถูก buff เข้ามาใหม่นะฮะก็คือ บวกพลัง2ให้กับการ์ด2ใบทางซ้ายนะครับผมเนี่ยเอาไว้ buff ให้กาแลคตัสก็ได้นะฮะฮอบกอบบินโดดไปทางโน้นครับผมอย่างที่รู้กัน นะฮะแล้วก็ลิชนะครับผมเนี่ยอันนี้เอาไว้ปั่นตรงข้ามฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามแบบมีการ์ดแบบเตรียมจะเปิดตัวใน turn 5 turn 6เนี่ยตัวนี้ก็ ก็ป่วนได้พอสมควรครับผมแล้วก็กาแลคตัสครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอเมริกันชาเวสนะครับผมใส่มาไว้เพื่อให้มันเอาไว้รีด deck เอาง่ายๆนะครับผมพอมันจะออก turn 6แน่นอนการ์ดใบอื่นมันจะทำให้การ์ดใบอื่นมันออกมา ไวกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดกาแลคตัสไม่ขึ้นมือเลยอย่างดีๆอ่ะ ก็มีชาเวสที่โจมตี9นะครับผมหรือบางรอบจะโจมตี10ก็ได้นะครับผมเพราะว่าได้ buff จากโอโคเยเนี่ยมาช่วยอีกแรงหนึ่งนะฮะทำให้เลนที่แบบเราอาจจะปั๊มกรีนกอบบินไปแล้วปั๊มฮอบกอบบินไปฝั่งตรงข้ามแล้วมันติดลบไปแล้วอย่างนี้ก็11นะครับผมแล้วก็มีชาเวสเอาชาเวสไปลงเลนอื่นก็ยังพอชนะได้นะครับผมนะ อ่ะฮะคร่าวๆครับผม deck กาแลคตัสก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบคอมเมนต์คลิปผมไว้นะครับผมห่างหายไปนานนะฮะถ้าใครชอบหรือว่าอยากให้สอนจัด deck อะไรบอกผมเดี๋ยวผมกลับมาจัดให้ดูนะครับเดี๋ยวมาเล่นให้ดูรับรองนะครับผมแรงขึ้นกันแน่นอนนะฮะส่วนวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ